ในหมู่บ้านชนบทเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาและทุ่งนารายล้อมไปด้วยทิวทัศน์อันสวยงาม และเงียบสงบ ถูกปกคลุมไปด้วยม่านหมอกจางๆ ชาวบ้านที่นี่ใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่ายอิงแอบไปกับธรรมชาติ และวัฒนธรรมดั้งเดิมเป็นหลัก ชายหนุ่มวัย 25 ปีชื่อว่า กวิน อาศัยอยู่กับพ่อแม่ในชนบทของภาคเหนือ หมู่บ้านของเขาโอบล้อมไปด้วยภูเขาสูง และทุ่งนาอันกว้างใหญ่ วันหนึ่งพ่อของกวินได้บอกให้ลูกชายขึ้นไปบนภูเขาเพื่อตัดไม้ไผ่นำกลับมาสร้างรั้วและต่อเติมบ้าน เช้าตรู่ของวันหนึ่งกวินเตรียมอุปกรณ์ครบมือ มีดพระ เชือก และกระสอบใบใหญ่ เขาเดินขึ้นไปยังป่าบนภูเขาเส้นทางเดินป่าที่คุ้นเคย อากาศเช้าวันนั้นเย็นสบายเสียงนกป่าร้องระงมทำให้การเดินทางของเขารู้สึกสดชื่น เมื่อไปถึงบริเวณที่มีไม้ไผ่ขึ้นหนาแน่นกวินเลือกต้นที่เหมาะสม และลงมือตัดด้วยความชำนาญ ไม้ไผ่หลายลำล้มลงเรียงรายลงบนพื้นเขารวบรวมไม้ไผ่ทั้งหมดมามัดรวมกันเพื่อเตรียมนำลงมาจากภูเขา ในขณะที่เขาคิดวิธีขนย้ายเขามองไปตามทางลาดลงและเห็นว่าแทนที่จะแบกลงไปทีละลำการลากไม้ไผ่ลงไปน่าจะง่ายกว่าเขาจึงใช้เชือกมัดไม้ไผ่ทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้วเริ่มลากมันลงไปตามเส้นทางเดินแต่แทนที่เขาจะลากไม้ไผ่ จากทางลำต้นเขากลับลากมันลงเขาจากทางยอดปลายไม้ไผ่แทน ไม่นานนักหลังจากที่เขาทำเช่นนั้นทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปท้องฟ้าที่เคยสว่างไสวกลับมืดครึ้มลงลมแรงพัดกรรโชกจนต้นไม้โยกไหว ทางเดินที่เคยคุ้นเคยกลับดูลึกลับและเปลี่ยนไปกวินเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติแต่ก็ยังคงพยายามลากไม้ไผ่ลงไป ขณะที่เขาลากไม้ไผ่ไปตามเส้นทางที่ควรจะนำกลับบ้านเขากลับพบว่าตัวเองกำลังเดินวกวน ไปในเส้นทางที่เขาไม่คุ้นเคยผ่านต้นไม้ต้นเดิมซ้ำไปซ้ำมา ความรู้สึกหนาวเย็นแล่นผ่านสันหังสันเสียงกระซิบแผ่วเบาลอยมาตามสายลมราวกับมีใครบางคนกำลังมองเขาอยู่ ทันใดนั้นเองเขาสะดุดล้มลงกับพื้นเมื่อลุกขึ้นมามองเขาเห็นชายชราผมขาวผอมสูงยืนอยู่ข้างทางราวกับคุ้นชินกับป่านี้เป็นอย่างดีเสื้อผ้าที่สวมใส่ เป็นเสื้อพื้นเมืองเก่าแก่ดวงตาของชายชราดูเคร่งขรึม และเต็มไปด้วยความกังวลก่อนจะกล่าวขึ้นด้วยเสียงแหบพร่า ไอ้หนุ่ม มึงลากปลายไม้ลงจากภูเขาแบบนี้ไม่ได้ มันผิดผีป่าผีเขาระวังตัวไว้เถอะ กวินรู้สึกเย็นวาบไปทั้งร่างเขานึกย้อนถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นตลอดเส้นทาง ใจเขาเริ่มหวั่นไหวมือสั่นเท้าเล็กน้อยก่อนจะตัดสินใจตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ทำไมล่ะครับผมไม่เคยรู้เลยว่าการทำแบบนี้จะเป็นการลบหลู่ ชายชราส่ายหน้าเบาๆพร้อมกับมีสีหน้าที่กังวลแล้วเริ่มถอนหายใจยาว เจ้าที่เจ้าทางนั้นมีอยู่ทุกที่ผีป่าผีเขาก็มีกฎของมัน เมื่อมึงลากปลายไม้ลง มันเหมือนการกวาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกจากที่ของมันเป็นการลบหลู่ที่ยิ่งใหญ่ นักรีบขอขมาตอนนี้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป กวินยืนอึ้งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจทำตามที่เคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่สอน เขามองหาต้นไม้ใหญ่แถวนั้น และก้มลงกราบขอขมาต่อเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งขุนเขานี้พร้อมกล่าวคำขออภัย ลูกขอขมาหากได้ล่วงเกินสิ่งใดไปโดยไม่รู้ตัว ขอให้ท่านอภัยให้ลูกด้วยลูกจะไม่ลากปลายไม้ลงจากภูเขาเช่นนี้อีก เมื่อทำพิธีขอขมาต่อเจ้าที่เสร็จลมที่เคยพัดแรงก็เริ่มสงบลง ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นและเส้นทางเดินก็กลับมาสู่สภาพเดิมกวินจึงรีบเดินลงจากภูเขาโดยไม่หันกลับไปมอง เมื่อกลับถึงบ้านกวินรีบเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อของเขาฟังพ่อของเขาฟังจบถึงกับอึ้งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ลูกเอ๋ยชายแก่ที่ลูกเห็นลักษณะเหมือนปู่ของลูกไม่มีผิด แต่ปู่น่ะเสียไปนานแล้วก่อนที่ลูกจะเกิดเสียอีก กวินถึงกับขนลุกไปทั้งตัวเหตุการณ์ที่เขาเผชิญมาในวันนี้ทำให้เขาตระหนักได้ว่าบางสิ่งบางอย่างในป่านั้น ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผล และเราควรเคารพต่อธรรมชาติและสิ่งที่มองไม่เห็นเสมอ ตั้งแต่นั้นมากวินไม่เคยลากปลายไม้ไผ่ลงจากภูเขาอีกเลยและทุกครั้งที่เขาต้องเข้าป่าเขาจะทำพิธีขอขมาเสมอก่อนจะก้าวเดินเข้าสู่ดินแดนของเจ้าป่า คืนหนึ่งกวินนั่งฟังพ่อของเขาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณบรรพบุรุษ พ่อของเขาเชื่อว่าปู่ของกวินยังคงเฝ้ามองดูครอบครัวอยู่และอาจเป็นคนที่มาปรากฏตัวเพื่อเตือนลูกหลานไม่ให้ทำผิดต้องห้าม กวินเริ่มมองธรรมชาติรอบตัวด้วยสายตาที่แตกต่างออกไป เขาเคารพต้นไม้แม่น้ำ และภูเขามากขึ้น และเข้าใจว่าทุกสิ่งมีวิญญาณของมันเอง แม้ว่าเรื่องราวนี้จะเป็นเพียงความเชื่อของคนรุ่นก่อนแต่สำหรับกวินแล้วมันเป็นประสบการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล